แล้วเดี๋ยวในช่วงบ่ายๆนะฮะ เราจะมีวงดนตรีมาเล่นด้วย ฝากประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงนะครับแถวสาพยารังสิตนะครับด้วยความเคารพนะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงอาจารย์แถวสาพยารังสิตนะครับทางทีมงานฝากมาแจ้งว่าขอความกรุณานำเสื้อ Shoot it มาคืนที่มาส่งที่ทีมงานหนึ่งชุดนะครับขอบคุณครับ งงไว้เฮ้ยเอสนามหนึ่ง งงไว้เฮ้ย ตกลงยังงงอยู่ไหมฮะ งงไว้เฮ้ยเอสนามหนึ่งสิบห้าปีชาย ลงสนามด่วนนะ
ห้าต่อสามนะครับห้าต่อสามต้องนำ ห้าต่อสี่ต้องนำครับห้าต่อสี่ หกต่อสี่หกต่อสี่ต้องนำ
สมแต้ไปผู้มือหน่อย แพ้ไอ้ป้า
หกต่อสี่ต้องนำนะครับเหลือหกนาทีเหลือหกนาที
ตอนนี้นะทุกทุกทีมกับการแข่งขันฟิวเจอร์พาร์ค Shoot it คุยฟ้าออนทีฮะมาสนุกสนานกันจริงๆตั้งแต่เริ่มเลยทีเดียว และที่สำคัญนะฮะปีนี้เป็นปีที่ทุกคนจะมีแต่ความสุขสันต์